ครับผมก็สวัสดีลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะแดดหรือจะเจอแดดหรือเจอฝนนะฮะสุดท้ายอากาศเย็นสบายดีนะครับ ก็ ขอยังไงก็ขอต้อนรับนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำเป็นทางการหน่อยนะครับ เฮียเชษฐพงศ์กับ พ่อปุ้ยเพ็ญสิรินะครับจากกรมหาธีรภาดานะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้บริหารกองรัฐแต่ละท่านนะครับขึ้นกล่าวมอบกับ
ที่รุนแรงที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับก็คือ การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะฮะซึ่งตัวเลขก็ขึ้นเรื่อยๆเมื่อเช้าเปิดดู 21 ล้านละทำให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับมาโดยตลอดนะฮะว่า เป็นประเทศที่รับมือและมีการฟื้นฟูจากการวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ได้ดีที่สุดนะฮะ ในการนี้ทาง scg ทางผู้แทนจำหน่ายก็คือทาง ธีรภาดาโฮมานแม็กซ์นะครับทางร้อยเอ็ดรุ่งเรืองนะก็เห็นว่าจริงๆเราก็ควรจะเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนนะครับบุคลากรทางการแพทย์ให้มีอุปกรณ์ให้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะไปสู้รบปรบมือกับโควิดรับมือให้ได้ดีที่สุดนะมาอย่างเงี้ยนะฮะก็เห็นข่าวภาพข่าวที่มีตู้อย่างเงี้ยนะฮะไปตั้งที่คอนโดเลย
เฟส2ไม่แน่ใจเพราะว่า ถ้าเราเปิดประเทศเมื่อไหร่นะโอกาสที่จะ เข้ามาหรือหลงเหลือเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีได้ นะอย่างไรก็ตามนะครับการเตรียมความพร้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ นะอย่างที่เรา ที่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลยนะครับที่เริ่มมาแล้วนะ ตอนนี้นะถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะ ถึงโควิดไม่มีนะครับแต่ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะเอาเครื่องตัวนี้ใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะอย่าไปปล่อยไว้เป็นอนุสรณ์เฉยๆนะฮะจาก
อันนั้นทุก6 เดือนต้องเปลี่ยน อันนี้จุดสำคัญของตู้ความดันบวกที่สำคัญมากตอนนี้ข้อดีของ ตู้ความดันบวกก็คือคุณหมอไม่ต้องใช้อุปกรณ์ PPE เลยฮะเข้าไปข้างในจะปลอดภัยเพราะมีระบบเติมอากาศเข้าไปแล้วก็ดัน
ที่ต่างๆในหมู่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยเรามันจะสะดวกไง
จังหวัดเคลื่อนที่อย่างเงี้ยนะฮะฮ่าฮ่า
จอดเคลื่อนที่อย่างเงี้ย มันก็เห็น scg ไปเลยถ้าใส่ไอ้รถยกไอ้รถยกมัน
ฮ่า
ยาก
อ๋อ
4 5 6นี่สูงสุด ตอนนี้เราต้องไปดูไปเก็บด้านนอกกัน
ค่ะ
ปิดฟิลเตอร์ไว้อยู่ อ๋อ แล้วคุณหมอเข้ามา
เอ๊ะทำไมอันนี้มันโป่งอ่ะ
อันนี้เขาปิดไว้เฉยครับที่เรามาเปิดมันมี6ระดับนะครับ
มันเป็นพลาสติกได้เหรอ อืม
อันนี้ผมเปิดหนึ่งปิดประตูเดี๋ยวต่อมา จะมี visual อยู่ข้างใน ตอนนี้คือมากกว่า10มาตรฐานคือปลอดภัย แต่ถ้าเมื่อไหร่มันออกมาเหลืองหรือแดงนี้อันตราย
ค่ะ
อันตรายหมายความว่าเราต้องไป recheck ว่าประตูเราปิดสนิทไหม
อืม
ฟิลเตอร์ที่เราซื้อบอกไว้เมื่อกี้เราทำความสะอาดหรือเปล่า
ค่ะ
หรือนะครับ
กรณี
ก็คือตัวเดียวกันกับตัวนี้
อ๋อเป็นคู่มือ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเลย
ครับครับ